วันนี้ ทำแกงเขียวหวานกับขนมจีนหนึ่งร้อยกิโล อันนี้กระทะแรกวันนี้เราจะแกงกันสี่กระทะนะจ๊ะ อ่าผัดพริกแกงก่อนผัดพริกแกงให้หอม ผัดพริกแกงให้หอมอ่าหยอดหัวกะทิลงไปนิดนึง หยอดหัวกะทิลงไปนิดนึง นะจ๊ะ อ่า เมื่อพริกแกงหอมแล้วเราก็เอาไก่ลง เอาไก่ลงไปผัดวันนี้แกงเขียวหวานไก่ วันนี้แกงเขียวหวานไก่นะจ๊ะ แกงเขียวหวานไก่เลยจ้า วันนี้ไปลงทานบวชนาคหมู่ อ่าตามด้วย หัวกะทิตอน แล้วก็หางกะทิ นะจ๊ะ แล้วก็อันนี้น้ำตาลเกลือรสดีลงไปในนี้ เดี๋ยวพอ เดือดได้ที่แล้วเราก็ ใส่ มะเขือใส่มะเขือใส่เลือด อันนี้ก็เตรียมไปเลี้ยงโรงทานที่วัดกุฏิการามอำเภอพรานกระต่าย